สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงนะคะความรักนะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ หมอแจนมาช้านิดหนึ่งต้องขออภัยนะคะ วันนี้เราจะมาถึงคิวราศีมิถุนนะคะ อัปโหลดไปแล้วนะ ชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ วันที่นะอยู่ใต้คอมเมนต์ที่หมอแจนปักหมุดไว้ให้นะคะchannel ของเราเนี่ยจะเป็นแบบตะวันตกนะคะ ท่านใดที่ทราบนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์นะคะ สามารถชมคลิปของ channel หมอแจนได้นะคะ ส่วนใครที่ยึดถือวันที่เป็นแบบโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนานะคะ ก็สามารถชมคลิปนี้ได้นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนนี้นะคะ หมอแจนจะเขาเรียกว่าปรับนะคะปรับเปลี่ยนการอ่านไพ่นิดนึงนะคะ ปรับเปลี่ยนรูปแบบโครงสร้างนิดนึงนะคะ หมอ จะอ่านพลังงาน energy เป็นแบบว่าสิ่งใดนะคะที่ สิ่งใดที่มันตัดจบไปแล้วนะคะ สิ่งใดที่ตัดจบไปแล้ว สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นหรือเส้นทางความรักของคุณนะคะ จะ มุ่งไปสู่ทิศทางใดนะคะ แล้วก็นะคะสิ่งที่กำลังจะเข้ามานะคะ กับพวกคุณนะคะ ชาวราศีนั้นๆใน 12 ราศีนะคะ ต่อไปหมอแจนจะทำ energy ประมาณนี้นะคะ จะอ่านให้ครอบคลุมอะค่ะทั้งหมดนะเราจะได้รู้นะคะ แต่ในเดือนนี้นะคะเป็นการที่เหมือนว่าเรากำลังเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนปรับโครงสร้างนะคะกำลังจะพยายามเนาะทำให้มันเป็น step ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าเราจะได้เตรียมตัวนะคะ แต่เนิ่นๆหรืออะไรแบบนี้นะคะ ในเดือนถัดไปในเดือนกรกฎาคมนะคะหมอแจนสัญญาว่าจะทำ 12 ราศีนะคะ ให้เร็วกว่านี้เพื่อนะคะ เพื่อเป็น guideline ว่าสิ่งใดที่กำลังจะเข้ามาหรือสิ่งใดที่คุณจะเจอหรืออะไรแบบนี้นะคะ ในเดือนนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคะเอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวราศีตุลนะคะ ถ้าหมอพูดราศีผิดก็ต้องขออภัยนะ เอาละค่ะ นะคะ พลังงานนะ หมอจะแยกเป็นนะคะ สิ่งที่ตัดจบไปแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่ปิดจบไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว สิ่งที่กำลังจะมุ่งไปนะคะ คืออะไร แล้วก็สิ่งที่กำลัง จะเข้ามานะคะ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น นะคะ สถานการณ์นะ เอาละค่ะ ไพ่ใบแรกนะ ราศีตุลนะคะ The Emperor นะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่กำลังจะปิดจบไปแล้วนะคะ Emperor ทำไมคะ คุณบอกว่า ฉันนะคะ พลังงานของคุณนะคะเขาบอกว่าคุณกำลังรู้สึกทำไมคะ เขาบอกว่าใครบางคนนะกำลังจะปล่อยตัวเองเขาเรียกว่าเป็นอิสระจากความยึดติดนะ กับอีโก้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันเหมือนคุณกำลังคิดวนเวียนสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าการยึดติดในรูปแบบของอะไรคะอีโก้ความสำเร็จความรักนะคะการมุ่งมาที่ฉันการยึดติดอะไรบางสิ่งบางอย่างในเขาเรียกว่าอะไรอะในตัวตน ในตัวตนของคนคนนั้นอะโอเคยกตัวอย่างเช่น นะคะหมอกำลังจะอธิบายพยายามสื่อสารให้เข้าใจนะคะในการอ่านไพ่ Emperor คือสมมติว่าเราคบกับแฟนเราเนี่ยเราโฟกัสที่มันนะเราโฟกัสที่เขานะคะอยากให้เขาโฟกัสที่ตัวเราเช่นกันนะคะเช่นเราเรียกร้องนะคะคนรักของเราก็ได้หรือตัวเราก็ได้เรียกร้องว่าเฮ้ยโฟกัสมาที่ฉันสินะคะฉันเป็นพระราชาฉันเป็น Emperor นะคะฉันมีอำนาจนะคะคุณต้องดูแล take care ฉันสินะในสิ่งที่จบไปแล้วหรือคนรักของคุณก็ได้นะคะเป็น Emperor เนี่ยนะคะนั่งทำไมคะนั่งเนี่ยนั่งไฝ่ห้างเนี่ยนะคะถือกระดิ่งนะกริ๊งกิ้งโอเคเอาน้ำชามาเสิร์ฟโอเคเอาขนมมาเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะสิ่งที่ตัดจบไปโอเคนะ นะสิ่งที่ตัดจบไปทำไมคะพลังงาน The Fool นะคะ นะเขาบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่นะคะมันท้าทายมากกว่านี้เราจะเคลียร์พลังงานของทำไมคะ ความเอาแต่ใจตัวเองของเราก็ได้หรือคนรักของเรานะคะจะไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่ได้เอาแต่ใจตัวเองนะเราปล่อยให้มันเป็นอิสระเขาเรียกว่าอะไรอะ freedom นะคะเพราะว่าสถานการณ์ที่เราทำไมคะไปยึดติดนะเรียกร้องให้เขาทำไมคะมา take care ดูแลมองมาที่ฉันคนเดียวหรือสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณกำลังรู้สึกหรือคนรักของคุณเรียกร้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทำไมคะ8ดาบซึ่งมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือน เฮ้ยมันหาทางออกไม่ได้คิดเยอะคิดกังวลนะคะเพราะว่าทำไมคะเราเรียกร้องไงนะคะสิ่งที่เขาเรียกร้องจากเราก็ได้หรือสิ่งที่เรากำลังจะเรียกร้องจากเขาก็ได้นะคะทีนี้ทำไมเราก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้คือ energy ที่จบโอเคนะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ต่อไปนะคะสิ่งที่มันกำลังเกิดอันนี้นะอ่ะ สิ่งที่กำลังจะมุ่งหน้าไปเส้นทางนี้มุ่งหน้าไปทางไหนนะแล้วก็สิ่งที่ กำลังจะเข้ามา โอเค สิ่งที่กำลังจะเข้ามาโอเค ตุลนะถ้าหมอเอ่ยราศีผิดหมอขออภัยนะเพราะว่าวันนี้เราจะรันอัดกันแบบรัวๆรัวๆรัวๆกันเลยนะคะเพื่อ <laughs> อะไรคะเพื่อให้ทันนะว่าเอ้ยหมอแจนนี่ครึ่งเดือนแล้วมึงยังไม่มาอีกใครเขาไปก็ถึงไหนแล้วมึง <laughs> นะ บางครั้งนะถ้าใครที่สมมติว่าคุณเข้ามาชมคลิปนี้ครั้งแรกนะ คือหมอแจนจะใช้การพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย คือหมอจะไม่ค่อย adapt ที่มันเป็นภาษาสากลนะ หมอจะพูดเหมือนว่าเราคุยกับเพื่อนนะคะ หมอจะใช้คำแบบนี้แหละบ้านๆ เพราะหมอเป็นคนบ้านนอกนะคะ นะ หมอจะเหมือนเราคุยกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะนะ 4 step นะคะ นะ หรือท่านใดที่ เป็นลูกดวงประจำของ Channel หมอแจนที่เคยกด Subscribe อะไรไว้อย่างเงี้ย เนี่ยเดือนนี้นะคะ เราจะมาtransformation การเปลี่ยนแปลงนะครั้งใหญ่ <laughs> นะให้มันดูเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ พยายามจะเขาเรียกอะไรอะให้มันได้ประโยชน์ในการอ่านดวงมากกว่านะคะเนาะเราไม่อยากจะอ่านแต่ feeling อะไรประมาณนี้นะเขาบอกว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ Knight of Wands นะคะ นะคะ King of Pentacle นะคะอ่ะ Queen of Pentacle ถ้าฉันทำไมคะ นะคะ ถ้าเกิดว่าเขานะคะ นะคะไม่อยากให้โฟกัสหรือยึดมั่นอะไรไปที่เขาหรือฉันไม่อยากเอาอกเอาใจเขามากเกินไปแล้วฉันคือเราจะคบกันด้วยความเป็นอิสระนะคะ อันนี้ทำให้ทำไมคะความรู้สึกได้จบไปนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากว่าโอเค เราปล่อยให้พลังงาน energy มันเป็นไปตามนี่นะคะ คุณตุลคุณบอกว่านะคะ King of Pentacle กับ Queen of Pentacle นะคะ แล้วก็ King of Wands นะ ถ้าเขา take action กับฉันมากนะคะ เขามองเห็นคุณค่าในตัวฉัน ฉันก็จะมองเห็นคุณค่าในตัวเขาเช่นกัน สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น โอเคไหม คือคุณบอกว่า โอเค คุณให้อะไรฉันมานะคะ เขาบอกว่าเขาจะ action มองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณมากยิ่งขึ้นนะ และก็ตัวเขา ตัวคุณกับตัวเขานะคะ ก็จะเป็นไปในรูปแบบเดียวกัน ถ้าเขาไม่ action นะคะ โอเค ถ้าเขาไม่ action คุณก็จะไม่ action เพราะว่าคุณก็มองเห็นทำไมคะ คุณค่าในตัวตนของคุณเองนะคะ คุณมองเห็นคุณค่าในตัวตนของเขาเอง ถ้าเขาอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปอย่างช้าๆ ถ้าเขาไม่ action นะคะ เหมือน King of Wands ถ้าเขาเป็น King of Pentacles คือหยุดนิ่งไม่ action นะคะ จะบอกว่าไม่ให้ความสำคัญกับฉันก็ได้เช่นกันนะคะ หรือนะคะ ถ้าเขาไม่ให้ความสำคัญกับฉัน หรือถ้าเขาไม่ทำอะไรกับฉันมา ฉันก็จะมองเห็นคุณค่าในตัวตนของฉัน ฉันก็จะนิ่งเฉย ฉันก็จะอยู่ตรงนี้ ฉันก็จะอยู่เฉยๆ โอเค นะคะ เพราะว่าในอดีตที่จบไป เพราะว่าฉันโฟกัสที่เขามากเกินไป ฉันก็เลยรู้สึกเหมือนว่า จะเป็นบ้าแล้ววุ่นวายใจ อันนั้นสิ่งนั้นคือจบไปนะคะ นะ เส้นทางความรักจะมุ่งหน้าไป โอเค คุณบอกว่าฉันจะเริ่มต้นเรียนรู้นะ ฉันจะทำความเข้าใจ ในบริบทความรักให้มากขึ้น ถึงก็อ่านหนังสือกันเลยทีเดียวนะคะ Page of Swords นะคะ มีเหวอยู่ข้างล่างนะคะ นะคะ แล้วก็ใบนี้ Ace of Cups นะคะ ความรักที่คุณถือไว้นะ คุณบอกว่าฉันนะ ฉันจะทำตามความเข้าใจว่าความรักครั้งนี้มันเป็นแค่การเรียนรู้หรือการเริ่มต้นนะฉันจะไม่โฟกัสไปที่เขาเท่านั้นนะคะฉันจะค่อยๆเรียนรู้เพราะอันนี้นะคะฉันจะรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วยคุณตุลคุณบอกคุณจะรักตัวเองมากขึ้นนะคะฉันจะค่อยๆเรียนรู้เข้าไปนะคะว่า <laughs> ความสัมพันธ์นี้มันจะไปถึงไหนมันจะตกเหวก่อนไหมเพราะว่า Page of Swords นะนะ ตอนนี้คุณจะคิดใหม่คุณจะคิดใหม่ทำใหม่โอเคนะนะคุณจะคิดใหม่ทำใหม่เนี่ยคุณตุลสิ่งที่คุณเจอเนี่ยคุณจะ เนี่ยกับอันนี้นะหรือมันจะมีพลังงาน energy ว่าถ้าคนคนนี้เฉยชาเย็นชาไม่ action นะคะ ถ้ามีคนใหม่เข้ามานะคะเพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้ฉันสามารถใช่ไหม ฉันสามารถเริ่มฉันสามารถถ้ามีใครมายื่นความรักให้ฉันถ้าคนคนหนึ่งไม่เห็นค่าฉันนะคะฉันก็จะเปิดโอกาสให้ตนเองนะคะได้ศึกษาเรียนรู้เขายังไม่ได้เลือกฉันและฉันก็ยังไม่ได้เลือกเขาโอเค you know นะคะ แต่ถ้ามันเป็น energy พลังงานที่ว่านะคบกันไปแล้วแต่ฉันไปโฟกัสเขามากเกินไปนะคะ เส้นทางนี้นะคะถนนนี้กำลังจะไปไหนนะคะ คุณบอกว่าฉันนะคะอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะใครก็แล้วแต่ที่เข้ามานะมามอบความรักหรือเริ่มต้น การเรียนรู้เนี่ยนะคะสี่ไม้เนี่ยนะคุณนะคะหรือเขาหรือเธอคนนี้เนี่ยนะคะทำไมคะ เราค่อยๆเรียนรู้กันไปมันก็จะทำไมคะไปถึงวันที่แต่งงานไปถึงวันที่เราได้รับชัยชนะสี่ไม้เห็นไหม ไปถึงที่วันที่เขาตัดสินใจเลือกฉันหรือฉันจะเลือกเขานะคะ นะสิ่งที่มันกำลังมุ่งไปนะคะค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ นะโอเคทีนี้เรามาดูว่า สิ่งที่กำลังจะเข้ามานะ นะ10 ดาบ10 ดาบ5 เหรียญนะคะ นะ High Priestess นะคะมีใครบางคนลังเลใจแล้วล่ะนะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ10 ดาบคือทำไมคะ10 ดาบฉันรู้สึกว่าถ้าฉันไม่ไหวนะคะในความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาไม่ action ถ้าฉันไม่ไหวฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันจะต้องไปจากตรงนี้10 ดาบมันมานะคะคือการย้ายถิ่นฐานการย้ายพลังงานเพราะว่าคุณปล่อยตัวเองเป็นอิสระ energy ที่จบไปถูกไหมคะใครบางคนถ้าไม่ได้ตอบสนอง ความต้องการเช่นเขาไม่ action เขาคุยไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเรียนรู้แต่เราอยากจะได้ความจริงจังชัดเจนคุณทำไมคะคุณบอกว่า5 เหรียญนะคะฉันรู้สึกไม่ได้รับความรักไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควร เขาไม่เห็นคุณค่าฉันเท่าที่ควรนะ นะคุณบอกคุณหยุดโฟกัสแหละคุณอาจจะมีใครเข้ามาคุยใหม่คุณก็อาจจะเปิดใจคุยได้นะคะหรือนะคะตัวคุณบอกว่าฉันขอนะคะถ้าเขาไม่ action นะเขาไม่เห็นคุณค่าฉันเหงา นะคะ High Priestess นะคะ ไม่ได้เติมเต็มชีวิตจิตวิญญาณหรือฉันคบกับเขาเนี่ย ฉันจะต้องคอยเดาใจอยู่เรื่อยเลยว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรยังไงนะคะมันเป็นความลับลวงพรางไหม นะคะ คือมันเหมือนว่าให้ฉันคิดอยู่เรื่อยเลย1 2 1 2เนี่ยมันจะไปได้ไหม High Priestess นะคะ มันเหมือนว่าเอ๊ะ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลนะคะคุณรู้สึกแบบนั้นนะถ้าเกิดว่าเราได้รับคำตอบอะไรที่มันเป็น10ดาบนะคะคุณจะ move ออกจากตรงนี้เพราะมันมี energy ที่จบสิ้นคือ The Fool คือการเลิกกับใครสักคนหนึ่งที่ไม่ตอบโจทย์นะคะมันอาจจะมีพลังงาน energy ของความไม่ชัดเจนความลังเลใจการไม่ได้รับการไม่ได้รับบริการที่ดีการไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ปล่อยปละละเลยนะคะเราโฟกัสไปที่เขาอยากให้เขาโฟกัสมาที่เราแต่สิ่งที่เราได้คือความลังเลสับสนใจความอึดอัดหรืออะไร <laughs> พลังงานอะไรก็แล้วแต่นะคะนะคะ คือเขาเรียกว่าความต้องการไม่ตรงกันนะคะความต้องการไม่ตรงกันนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่10ดาบหรือสิ่งที่เราจะ move on ออกไปหรือสิ่งที่เราไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะสิ่งที่กำลังจะเข้ามานะคะ High Priestess นะจิตวิญญาณเรากำลังเรียกร้องสิ่งใดนะคะการเติมเต็มความเหงาความโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะเรากำลังรู้สึกเหงารู้สึกเหมือนโดนทอดทิ้งหรือเขาไม่ได้รับการเอาใจใส่นะคะไพ่ใต้สำรับนะ3ดาบนะคะคำพูดการกระทำหรืออะไรของเขาทำให้เราเสียใจนะคะเราเสียใจนะคะอันนี้นะเรารู้สึกกำลังสับสนลังเลเดี๋ยวหมอจะขยาย energy นะ ถนนเส้นนี้ที่กำลังจะไปนะเดี๋ยวหมอจะมาขยายว่า4ไม้เท้านี้คืออะไรนะคะ4ไม้เท้า คุณต้องการเรียนรู้ความรักหรือเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่จะให้มันไปถึงวันที่แต่งงานแต่ตอนนี้ทำไมคะอ่ะ4ไม้เท้านี้นะคะเขาบอกว่า6ดาบนะ นะคะคุณต้องจากตรงนี้ไปตอนแรกคุณคิดว่าเขาจะโฟกัสมาที่คุณและคุณก็จะโฟกัสมาที่เขาแต่คนคนนี้ทำไมคะ7ถ้วย นะคะอยู่ในสถานการณ์ที่นะคะออกสร้างวิมานในอากาศหมอขออนุญาตพูดแบบนี้เลยนะถ้าอะไรที่ดีหมอก็จะอ่านดีอะไรที่ไม่ดีหมอก็จะอ่านตามนั้นเลยนะสร้างวิมานในอากาศตัวเลือกความรักตัวเลือกทางเลือกนะคะขายฝันขายจินตนาการให้ฉันนะคะในเวลาที่ผ่านมาที่ติดต่อสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่ everything always ในว่าเขาอยากจะมาหาฉันหรือเลือกฉันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะสี่ไม้นะสี่ไม้นะ The Hermit นะคะ นะคะ เขาไม่มีความแหวนแหววเขาไม่มีความโรแมนติกนะคะฉันคิดว่าความรักที่จะไปอย่างยืดยาวในอนาคตหรือความรักที่เป็นแบบผู้ใหญ่หรืออะไรแล้วแต่เขาอาจจะนิ่งเงียบจากฉันไปไม่ได้เป็นการติดต่อสื่อสารหรืออะไรนะคะอันนี้เป็นการขยาย energy นะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า เราอ่านกันเข้าใจได้ถูกไหมนะคะ Knight of Wands ขอขยาย Knight of Wands สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะปัจจุบันที่ชาวราศีตุลเจอนะคะKing of Wands ขออภัย King of Wands ขอขยายนะคะ King of Wands เราอยากให้เขา action มากกว่านี้บางสิ่งบางอย่าง แต่สิ่งที่ได้มาคือ7ดาบนะคะนะคะ7ดาบคือทำอะไรลับหลังนะคะ3เหรียญนะคะ7ดาบทำอะไรลับหลังนะคะ3เหรียญคือนะคะเขา action นะคะเรารู้สึกเหมือนว่าเขา action หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่มันเป็นอะไรลับหลังเราที่มัน tricky อ่ะ3เหรียญนี่คือมีบุคคลอื่นในความสัมพันธ์นะหรือ10เหรียญนะคะนะ มันมีพลังงานของเรารู้สึกเหมือนว่าเขาแอบคุยกับเราโดยที่ไม่ได้ให้ความจริงจังชัดเจนเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือเขาแอบคุยกับคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะในสิ่งที่อันเนี้ยนะคะในสิ่งแบบนี้นะคะหรือเรากำลังรู้สึกว่านะเราเจอพลังงานของความสัมพันธ์ที่มันมีมูลค่าเกี่ยวกับเงินอะไรอย่างเงี้ยผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องหรืออะไรก็ได้นะคะ ใครบางคนกำลังรู้สึกแบบนี้นะคะหรือเขาทำอะไรลับหลังนะมันเหมือนการจับได้มันเหมือนไพ่อยากจะบอกว่ามันเหมือนการจับได้มากกว่าเพราะ energy ที่กำลังจะเข้ามาที่เจ็บปวดเสียใจ10ดาบคือ เขามีครอบครัวของเขาอยู่แล้วนะเนี่ยมันเหมือนเขามีครอบครัวของเขาอยู่แล้วแล้วเขาแอบมาคุยกับเรานะคะสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์มีหน้าเขาถึงไม่จริงจังกับเรานะคะเขาถึงแบบว่าไม่รีบหรือไม่เร่งที่จะจริงจังเพราะเราโฟกัสสิ่งที่จบไปคือ Emperor เราไม่โฟกัสแล้วเราไม่ให้เขาเป็น Emperor เราแล้วเหมือนว่าเรารู้แล้วว่าเขาเป็น Emperor ของคนอื่นหรือเขามีคนอื่นอยู่แล้วหรือความรักครั้งนี้เขายังไม่ได้จริงจังชัดเจนอะไรขนาดนี้ฉันจะเดินออกไปคุณจะได้คำตอบ นะ คำตอบอันนี้นะจริงๆเราเหมือนยังเจ็บปวดนะคะมันเหมือนแบบนะตัดสินใจยังไม่ได้ยังไม่แน่นอนหรืออะไรแบบนี้ใน energy พลังงานนะคะ High Priestess เนี่ยนะคะ ความรักที่เป็นความลับหรืออะไรแล้วแต่เพราะอันนี้มันเป็น energy ที่กำลังจะเข้ามานะคะมันเป็นไพ่ไม่ดีหมดเลยนะคะเนาะ สิ่งที่ดีเป็นในอดีตนั้นมันจบสิ้นนะคะมันเหมือนว่าใครบางคนจะ move on จากสถานการณ์ว่าถ้าเขาไม่มีความรักให้ฉันนะคะเขานะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่จริงจังไม่ชัดเจนให้ฉันคิดวุ่นวายสับสนเขาแค่อยากคุยเล่นๆนะคะ แสดงว่าเขาต้องมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เขาถึงได้ไม่ค่อยคุยไม่ติดต่อสื่อสารนะคะ ขอขยายเพิ่มนะ นะ สิ่งที่นะคะ กำลัง สิ่งที่กำลังทำไมคะสิ่งที่กำลังจะเข้ามานะสิ่งที่กำลังจะเข้ามา10ดาบขอขยาย10ดาบนะเห็นไหมคะ10ดาบเนี่ยนะคะ Emperor เห็นไหมคะ Emperor 2ใบเลยนะเห็นไหมคะ คือเขาอยากติดต่อก็อยากติดเขาอยากติดต่อเขาอยากติดต่อมาเองนะคะเราไม่สามารถควบคุม control สถานการณ์ได้เขาจะเป็นคนควบคุม control สถานการณ์นะคะถ้าเขาอยากจะพูดหวาน sweet เขาก็จะพูดทักทายเรามาเองนะคะ4ดาบเห็นไหมคะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือ10ดาบเสียใจนะคะเสียความรู้สึกโดนแทงข้างหลังหักหลังผิดหวังเสียใจการเอาแต่ใจตัวเองหรือเขาคิดว่าให้เราเลือกเขาหรือเขาเลือกเราหรืออะไรก็แล้วแต่ความรักที่สวีทหวานแหววกลายเป็น10ดาบการหยุดนิ่งการหยุดพักไม่มีการติดต่อสื่อสารไม่มีการติดต่อสื่อสารนะคะ นะคะ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นหรือสิ่งที่คุณกำลังจะเจอนะคะไม่มีการติดต่อสื่อสารนะคะขอดูหน่อยนะคะสิ่งที่นะเรารู้สึกกำลังเหงาเศร้านะคะสิ่งที่กำลังจะเข้ามาเรารู้สึกเหมือนว่าด้อยค่าตัวเองเราด้อยค่าตัวเองนะชาวราศีตุลนะคะเขาไม่ให้ค่าเราเรารู้สึกว่ามองเห็นคุณค่าลดลงไปเลยเรากำลังลดคุณค่าในตัวตนในฟีลลิ่งของคุณนะคะ5เหรียญนะขอดูขยายนะขอดูหน่อย คุณบอกว่านะคุณอยากจะไปจากตรงนี้นะคะ ความรู้สึกเหมือนว่าฉันไม่เห็นเขาไม่เห็นคุณค่าของฉันนะฉันอยากจะไปนะหรือฉันอยากจะให้เขาติดต่อมาฉันอยากจะเคลียร์ฉันอยากจะ fight นะคะ Knight of Wands Knight of Swords นะ Knight of Swords นะฉันอยากจะ fight ฉันอยากจะคุยทำไมเขาไม่ติดต่อมาฉันอยากจะว่ามึงจะเอายังไงแกจะเอายังไงกับฉันนะคะเงียบไม่ติดต่อสื่อสารนะ อ่ะขอขยายเพิ่มนะคะจาก Knight of Swords นะกลายเป็น Page of Swords นะคะแสดงว่าอยากแค่คุยเล่นใช่ปะ Page of Swords มา2ใบเห็นไหมคะความรักที่คุยเล่นๆนะคะ ทางโซเชียลออนไลน์ความรักที่เป็นแบบเด็กๆความรักที่มาเร็วความรักที่ไปเร็วนะคะชาวราศีตุลคุณเจอสไตล์นี้นะใครกับใครใครสักคนหนึ่งที่ทำท่าในอดีตเนี่ยเหมือนว่าจะไม่จริงจังจะมาโฟกัสที่คุณแต่กลับกลายเป็นว่าในอดีตที่กำลังจะเข้ามานะคะThe World นะการสื่อสารออนไลน์เนี่ยนะคะได้จบสิ้นนะเพราะว่าความรักเนี่ยนะคะมันมีความรู้สึกว่ามาเร็วไปเร็วเคมเร็วเหลือเกินนะคะอันนี้เป็นพลังงานที่ทำไมคะกำลังจะเข้ามานะขอขยาย The High Priestess ด้วยค่ะนะคะ The High Priestess นะอ่ะ มาดูนะคะเราจะขยายเพื่อนะคะให้ได้ความชัดเจนมากที่สุดสิ่งที่กำลังจะเกิดหรือสิ่งที่กำลังจะเข้ามานะคะ High Priestess คือสิ่งใดคะขอบอกด้วย Energy พลังงานนะขอรู้ นะ The Lover นะ มีความรักที่เป็นตัวเลือกทางเลือกแต่ทำไมคะใจคุณถึงแม้จะรู้ในสถานการณ์นี้แหละแต่ทำไมคะคุณก็ยังรักอยู่นะคุณตุลคุณยังรักอยู่นะคะยังรักเขาอยู่นะคะเพราะว่าทำไมคะคุณคิดว่าเนี่ยจะประสบการณ์หรืออะไรเนี่ยนะคะหรือการที่คุยการติดต่อสื่อสารเนี่ยเรามีความรู้สึกรักเขาเข้าไปแล้วในความรู้สึกของเรานะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เราอะนะคะรักมีความรักแล้วหรือคุยกันมาแบบว่าเรารู้สึกแบบดีเทลรายละเอียดที่เขาคุยกับเรามานะคะ ทำให้เรารู้สึกเหมือนทำไมคะอยากจะพัฒนากับความสัมพันธ์ไปหรือเรายังไม่ได้สามารถออกจากตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคะในการที่เขาพูดคุยสวีทเนี่ยนะคะในการที่เขาติดต่อสื่อสารเราเรื่องราวในอดีตเนี่ยมันอยู่ในหัวเรานะคะไม่ได้คิดถึงนะคะอดีต สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณไม่ได้คิดถึงสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณนะปัจจุบันแต่คุณไปมองเห็นไปมองถึงความรักที่เขาทำให้คุณแบบหวานแหววในอดีตนะคะในอดีตที่เคยคุยกันแบบมุ้งมิ้งหวานหวานอะไรแบบนี้นะคะ นึกถึงภาพสิ่งที่ทำไมคะ หวานหวานดีๆแต่ไม่ได้นึกถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่นิ่งเงียบสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือความเข้าใจอะไรนะคะของตัวคุณนะโอเคนะคุณตุล นะจ๊ะ นะโอเคไพ่มีอะไรจะบอกบ้างนะคะ3ใบเท่านั้นนะคะคุณตุล จากวันนี้นะคะ คุณชาวราศีตุลจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนเวลาไหนก็ได้นะคะจนกว่าหมอแจนจะโหลด <laughs> จะอัปโหลดคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคนะอ่ะขอ3ใบเพื่อนะคะรวมพลังงานทั้งหมดเลยนะคะความรัก ของ นะในท้ายที่สุดคุณก็ยังลังเลใจสองจิตสองใจนะคะแอบรอคอยเขาเหมือนเดิมนะคะ อ่ะสองไม้นะคะสองถ้วยนะคะจิตวิญญาณคุณบอกว่าคุณรอคอยเขาคนนี้แหละคุณบอกว่าคุณเลือกเขาจิตวิญญาณคุณบอกว่าคุณจะรอเขาจิตวิญญาณคุณนะคะ คุณบอกว่าคุณเจอเนื้อคู่อะไรก็แล้วแต่เพราะ High Priestess เนี่ยมันลึกนะคะคุณไม่สามารถหลุดจากพลังงาน Energy Hangman คุณรอคอยคนคนนี้นะคะรอคอยเขามาหารอคอยเขาส่งข้อความมาคุณนะคะใจคุณได้คิดไปแล้วว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะคุณรู้สึกอย่างนี้คุณรอคอยนะคะคุณรอคอยคนคนนี้นะคะนะ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราจะพยายามเช็คพลังงานให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อเราจะได้ดูว่า อะไรยังไงจะได้เกิดขึ้นนะคะคุณยังลังเลสับสนใจเพราะคุณยังรักเขาคุณยังคิดว่าเขาเป็นเนื้อคู่คุณยัง move on ไม่ได้ถึงแม้เขาไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ Hangman กันติดอยู่ในตรงนี้ติดอยู่ในอารมณ์ติดใน feeling ที่เขาเคยทำให้คุณนั่นเองสอดคล้องกับการขยายพลังงานตรงนี้นะคะเอาละค่ะไพ่ Angel Dream นะมีอะไรแนะนำบ้างนะคะ เอาละค่ะ <laughs> Angel Dream ขอ3ใบนะให้ราศีตุลนะคะความรักนะ Angel Dream อยากจะบอกอะไรคะ เห็นไหมคะ Choice นะคะความรักของคุณมันเป็นแค่ choice แค่ตัวเลือกนะคะความรัก choice ตัวเลือกหรือทางเลือกนะคะนะคะ Choice ตัวเลือกหรือทางเลือกในการพูดคุย นะคะ เหมือนว่าครั้งหนึ่งเรารู้สึกว่าในอดีตเราเจอเจ้าชายที่แสนหวานเต้นรำเสร็จแล้วนะคะ พอเวลาเที่ยงคืนซินเดอเรลล่าเราต้องเดินจากไปหรือเขาเดินจากไปหรือเราเดินจากมานะคะ คือเป็นความสุขความchoice นั่นแหละ มันเรียกว่า choice นะคะนะคะ เขาบอกว่า healing นะคะไพ่ Lady Mental ขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานของธรรมชาตินะคะมันเป็นกฎของธรรมชาติแหละนะคะ healing นะคะเขาบอกว่า healing คือการเยียวยาจิตใจ แปลว่าทำไมคะ เราต้องการการ healing เยียวยาจิตใจ 3 ใบนี้เราจะเปิดนะคะ แสดงว่ามันเข้ามันควบคู่กับในเรื่องที่เล่านะคะ ที่ปักเข้าไปนะเขาบอกว่า Dream Guide นะคะ เรานะคะ นะกำลังจะออกจากนะคะเรากำลังจะเปิดประตูออกไปสู่โลกใบใหม่ เราอยู่ในห้องที่มืดนะคะ Teacher นะคะ Teacher Guidance นะคะเขาบอกว่าบทเรียนประสบการณ์ สิ่งนี้สิ่งที่เราเจอเนี่ยนะใช้มันเป็นประสบการณ์หรือบทเรียนของเรานะคะ ให้มันเป็นคิดว่าเรา มันเป็นความฝันแล้วกันเราฝันไปนะคะ เราอยู่ในห้องมืด เรานอนหลับไป เราฝันไป เราฝันในจินตนาการของเราก็ได้ แต่เราจะต้องอยู่กับโลกความเป็นจริง หมายถึงว่าข้อความตรงนี้ที่ขยายว่าสิ่งที่กำลังจะเข้ามาคือ ที่เราคิดว่าเขา ยังรักฉัน เรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตที่เรากำลัง คิดแต่ภาพหวานภาพฝันในจินตนาการของเราว่าเขาเห็นคุณค่าเขาเลือกฉันหรือเขารักฉัน คิดวนเวียนแต่สิ่งที่ดี แต่เราไม่ได้ยอมรับสถานการณ์ของความเป็นจริง สิ่งที่อยู่เกิดขึ้นณปัจจุบันสิ่งที่กำลังจะเข้ามา หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะเนี่ยนะคะเขาบอกว่าให้มันเป็นบทเรียน ให้มันเป็นบทเรียนสอนชีวิตสอนเรา เปิดประตูออกนะคะ เปิดประตูออกสู่ทำไมคะ สู่ประตูบานใหม่หรือโลกใบใหม่เนี่ยเห็นไหมคะ Page of Wands เขาบอกว่า Page of Swords กับเนี่ยค่ะ Ace of Cups นะคะ ความรักที่เราเพิ่งคุยนะคะ มันเหมือนความรักที่คุยมาเร็วไปเร็ว หรือความรักเล่นๆที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ตัวเขาและตัวเรานะคะ ถ้ามันยังไปไม่ได้ energy นี้ตกเหว มันยังไม่ไปถึงกับทำไมคะ energy นี้หายไป หรือมันยังไม่ได้ไปถึงวันที่จะได้แต่งงานหรืออะไร ให้เราเรียนรู้นะคะ เลือก choice ใหม่ healing เยียวยาจิตใจของตัวคุณนะคะ อย่าไปคิดถึงภาพที่คืนเต้นรำกับเจ้าชายที่แสนหวานนั้นนะคะ อันนี้เปิดประตูออกไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะ โอเคนะคะ ก็ชาวราศีตุลก็มีแค่นี้ประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ใครชอบเวอร์ชั่นที่หมออ่านอันนี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยว่าหมอเดือนหน้าเนี่ยชอบแบบนี้ชอบสไตล์นี้นะคะ หมอจะทำให้เร็วกว่านี้เพื่อเป็น guideline เพื่อเป็นการดำเนินชีวิตนะคะ ที่มันดูเป็นแบบรูปธรรมจับต้องได้หรืออะไรแบบนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆนะคะ แล้วก็สถานการณ์ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ขอให้ชาวราศีตุลมีกำลังนะคะ <laughs> มีกำลังใจนะคะ healing นะคะ healing เยียวยาจิตใจธรรมชาตินะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้านะ เรามองเห็นคุณค่าในตัวตนของตนเองนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ มีสิทธิ์ที่จะเลือกคุณนะคะมีเขาเรียกว่าอะไรคุณมีคุณค่าในตัวตนของคุณเองนะคะ อย่าด้อยค่าในตัวเองในที่เขาทำไมคะ ใครที่ไม่เห็นค่าเราอย่าด้อยค่าตัวเอง หรืออย่าคิดรู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่า ถ้าเราไม่ได้รับ เลือกหรืออะไร everything away บางสิ่งบางอย่างนะคะ อย่ายึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เราคิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเจอก็ได้ เขาคนนี้อาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ เขาอาจจะเป็นคู่วิบากกรรมหรืออะไรก็ได้ เราอย่าไปคิดแบบนั้นว่ามันใช่หรืออะไรนะคะ เปิดประตูออกมาสู่โลกความเป็นจริงนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะ ชาวราศีตุลนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ